มือนให้เกียรติ โจเอนไหลจึงบอกว่า ผมไม่คิดว่าการใส่เสื้อเก่าเป็นการไม่ให้เกียรติ สิ่งสำคัญอยู่ที่จิตใจที่แสดงออกมาไม่ใช่หรือ ถ้าเราภาคภูมิใจเสียอย่างจะมีปัญหาอะไร ชีวิตที่อยู่อย่างประหยัดไม่ใช่เรื่องที่น่าดูถูก หรือเป็นการที่ไม่ให้เกียรติ แต่เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดี หากผมบอกให้ประชาชนอยู่อย่างประหยัด แต่ผมอยู่อย่างสุรุ่ยสุร่ายจะดีหรือ ซึ่งหากเด็กและเยาวชนได้อ่านเรื่องราวแบบนี้มากเท่าไหร่ เมื่อเจอเหตุการณ์ที่คล้ายคลึง ก็จะมีคลังประสบคลังประสบการณ์ที่หยิบยกขึ้นมาใช้ได้นะคะ ต่อมาดิฉันขอนำเสนอประเด็นต่อเนื่อง คือ หนังสือเด็กและเยาวชนสำคัญ เพราะมันช่วยสร้างอุปนิสัย Be proactive นั่นคือทุกความสำเร็จอยู่ในมือของเรา ดิฉันเป็นแฟนตัวยงของหลักการ เจ็ด อุปนิสัยสำหรับผู้ทรง ผู้ทรงประสิทธิผลยิ่งของดอกเตอร์สตีเฟนโควีนะคะ แล้วเมื่อลูกชายทุกชีวิตมีคุณค่าและมีเพียงชีวิตเดียว ซึ่งมีนิทานเล่มหนึ่งนะคะที่ประทับใจดิฉันมาก ชื่อว่าลูกเป็นคนพิเศษนะนะคะ พบกับไมโล เด็กชายตัวเล็กใส่แว่น ทุกวันก่อนออกจากบ้าน ไมโลจะมองกระจกและถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะเป็นอะไรดีนะ เมื่ออ่านไปเรื่อยๆ เราจะพบว่าเวลาเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียน ไมโลไม่เคยได้เล่นเป็นสิ่งที่เขาอยากเป็นเลย เวลาเล่นเกมสัตว์ป่า เพื่อนบอกว่าไมโลผอมเกินไปที่จะเล่นเป็นสิงโต ไมโลก็เลยได้เล่นเป็นลิง และเวลาเล่นเกมโจรสลัด ไมโลอดเป็นกัปตัน เพราะเตี้ย เป็นได้แค่กะลาสีที่ดาดฟ้าเรือ เวลาเล่นเป็นนักบินอวกาศและมนุษย์ต่างดาว เพื่อนก็ไม่ให้ไมโลเป็นนักบินอวกาศ เพราะใส่แว่น สวมหมวกไม่เข้า ก็เลยได้เป็นมนุษย์ต่างดาวสีเขียว ที่นั่งเศร้าอยู่นะคะ แทน ดิฉันคงไม่ได้เล่าทั้งเรื่องนะคะ แต่นิทานเล่มนี้เนี่ย มีตัวละครหนึ่งที่สำคัญมากคือแม่นะคะ ซึ่ง ซึ่งทุกท่านได้เห็นแม่อยู่ด้านบนด้วย แม่ของไมโลเนี่ยจะให้กำลังใจแล้วก็สอนวิธีคิดให้เป็นเชิงบวกเสมอ ถ้าท่านมองใน ในรูปถึงแม้ว่าไมโลเป็น เอ่อ ดาวสีเขียว แต่เขาก็สามารถเป็นมนุษย์ต่างดาวสีเขียวที่สนุกสนานแล้วก็เล่นกับเพื่อนได้นะคะ ซึ่งในตอนจบเนี่ย ไมโลจึงพูดกับตัวเองว่า แม่พูดถูก ฉันเป็นอะไรก็ได้ที่ฉันอยากเป็น เพราะฉันเป็นฉันเอง ประเด็นที่ขอนำเสนอต่อไปนะคะ คือหนังสือเด็กและเยาวชนสำคัญ เพราะมันสนุก สิ่งที่สวยงามที่สุดของหนังสือเด็กและเยาวชนก็คือมันไม่ต้องมีสาระก็ได้นะคะ มันแค่สนุกอย่างเดียวก็พอนะคะ ดิฉันยังจำได้ถึงตอนอ่านห้าสหายผจญภัยของอีนิดไบลตัน เป็นครั้งแรกตอนนั้นอยู่ปสาม สำนักพิมพ์เม็ดทรายนะคะ ไปออกบูธที่งานสัปดาห์ห้องสมุดที่เซนต์โยเซฟคอนแวนต์ค่ะ หนังสือชุดนี้สนุกมากเลยนะคะ หยุดไม่ได้ ต้องอ่านให้จบ ยี่สิบเอ็ด เล่มเลยค่ะ แล้วก็มีตอนหนึ่ง ห้าสหายเนี่ยไปผจญภัยบนเกาะร้างนะคะ ไม่มี ไม่มีอาหารทาน ซึ่งเขาก็เลยไปเก็บลูกเบอร์รี่ป่ามากินนะคะ ซึ่งลูกเบอร์รี่ป่าเนี่ยมันอร่อยมากเลย หอมมากเลยนะคะ คืออร่อยมาก ซึ่งที่เพิ่งพูดเนี่ยไม่ใช่อยู่ในหนังสือนะคะ คิดเองนะคะ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเกิดมายังไม่เคยเห็นลูกเบอร์รี่ป่าเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่าหนังสือเนี่ยมันสนุกมาก มันสนุกมากจนทำให้รู้สึกอิน อินจนหอม ได้ก็ลิ้มรสในปากของลูกเบอร์รี่ป่าจนอิ่มเลยนะคะ ซึ่งอารมณ์นี้เนี่ยมันต่อยอดมาถึงตอนมหนึ่งนะคะ ตอนที่เสร็จแล้วเนี่ยต้องนั่งพักเหนื่อยเพราะว่ามันแบบ เออ คนที่พร้อมจะตอบคำถามนี้ ณ มหาวิทยาลัยทือบิงเงิงประเทศเยอรมัน เด็กๆอายุ แปดถึงสิบสอง ขวบ สามารถเข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยได้ ถือเป็นโครงการพิเศษในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน ให้เด็กๆเข้าไปฟังบรรยายในหัวข้อที่สนใจจากอาจารย์ระดับศาสตราจารย์ และมีหัวข้อหนึ่งที่ทำให้ดิฉันสนใจเป็นพิเศษ ทำไมจึงมีทั้งเศรษฐีและยาจก นี่คือหัวข้อสนทนาของผู้ใหญ่นี่นา แม้แต่ผู้ใหญ่อย่างดิฉันยังไม่เคยถกประเด็นนี้กับเพื่อนๆเลย เชื่อไหมคะ ว่าประเด็นหนักๆแบบนี้ล้วนเป็นข้อสงสัยในตัวเด็ก และหากเราไม่ให้โอกาสเด็กพูดถึงมัน อ่านถึงมัน การใส่ใจในประเด็นสังคมก็จะหายไปตามกาลเวลา หนังสือเล่มนี้ตั้งคำถามว่า อะไรคือเกณฑ์ที่บอกว่าคนนี้รวยคนนี้จน คนจนในประเทศหนึ่งจะถือว่าเป็นคนรวยอีกประเทศหนึ่งได้ไหม และถ้าหากเรามีเกมบอย มันแปลว่าเรารวยหรือเปล่า และทำไมประเทศที่จนในอดีตถึงร่ำรวยในปัจจุบัน พูดถึงตอนนี้นะคะ พวกเราก็คงล้วนเห็นด้วยกันแล้วว่า Children Books Matter หนังสือเด็กและเยาวชนสำคัญเหลือเกิน มันเต็มไปด้วยความสนุก ความรู้และแรงบันดาลใจ ถ้ามันดีขนาดนี้ ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นพวกเรามากินหนังสือกันดีไหมคะ ตอนนี้หิวแล้ว กินยิ่งเยอะยิ่งดี ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ หนังสืออยู่เต็มท้องเลยนะคะ แต่รู้สึกว่ายิ่งเยอะแล้วเนี่ย ยิ่งงงนะคะ หกบวกสองนี่ความจริงคือเท่าไหร่คะ ความจริงต้องเป็นแปดใช่ไหมคะ แต่กินเยอะจนงงเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เราอย่ากินหนังสือเลย เรามาอ่านหนังสือกันดีกว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
คุณจงสถิตวัฒนามากเลยนะคะ วันนี้ก็ได้ข้อคิดแล้วก็มีหนังสือที่อยู่ในดวงใจอยู่เหมือนกันนะคะ มังกรหยกอ่านเหมือนกันนะคะ <laughs> ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะก็สำหรับค่ะก็สำหรับการเสวนาในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าให้ความรู้แล้วก็อาจารย์หลายๆท่าน หรือว่าท่านผอ.แล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะ ก็คงจะได้รับแนวคิดหรือว่าวิสัยทัศน์อะไรต่างๆ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะ